สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง Facebook Live นะครับเพจทั่วไทยนิวนะครับ ขณะนี้ผมอยู่บริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ เอ็ม เอส Terminal นะฮะ ในเขตอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับนี่ฮะบริเวณสี่แยกไฟแดงนะครับ มุ่งหน้าไปทางแม่ละมาดนะฮะ จากตัวแม่สอดนะครับมุ่งหน้าไปแม่ละมาดต้องผ่านสี่แยกไฟแดงนี้นะฮะและนี่ขณะนี้หลวงตาบุญชื่น นะฮะกำลังจะ เดินธุดงค์นะครับมาถึงบริเวณสี่แยก ไฟแดงเทอร์มินอลนะฮะ อ่านี่ฮะเจ้าที่ตำรวจจากสภ.แม่สอดนะครับมาอำนวยความสะดวกนะฮะ ในขบวนนะครับรวมถึงเจ้าที่ มูลที่พิทักษ์การนะครับจุดแม่สอด นี่ฮะพี่น้องประชาชนนะครับ นั่งรอกันตลอดเส้นทางนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับด้านหลัง ที่หลวงตาบุญชื่นเดินผ่านนะฮะ คนนี้ก็จะทยอยเดินทางกลับบ้านกันนะเพราะว่านั่งรอกันตลอดเส้นทางนะครับ แล้วบริเวณเลยแยก เทอร์มินอลไปนะครับก็มีพี่น้องประชาชนนะครับนั่งรอกัน ตลอดเส้นทางนะครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะฮะยกเลยนะคุณแม่ยกเลยจ้ะ อ่า วิ่งมาทันพอดีนะฮะ โมทนาบุญนะครับทุกท่านนะครับ อ่ายกเลยยกเลยยกรอเลย อ่ายกรอเลยจ้า นี่ฮะเราอยู่กันถนน หมายเลขหนึ่งศูนย์ห้านะฮะมุ่งหน้าไปทางอำเภอแม่ระมาดนะครับ อ้าวนะครับที่นะครับ ที่ตำรวจนะครับรหัสหกหนึ่งศูนย์นะจากสภ.แม่สอดนะครับ เราอยู่กันแยก เอ็ม เอส Terminal นะฮะ แยก เอ็ม เอส Terminus Terminal Terminal <laughs> สะกดยากเหมือนกันนะ แต่ชาวบ้านก็จะเรียกกันติดปากว่าแยก เอ็ม เอส Terminal จริงแล้วก็อ่านว่า Terminal สวัสดีครับสวัสดีครับป๋านี่เป็นเจ้าที่จราจรนะครับจากสภ.แม่สอดนะฮะ ถ่ายเสร็จแล้วรีบวางโทรศัพท์เลยนะ ถ้าถือโทรศัพท์ท่านจะไม่เคาะให้ อ่าไม่เป็นไรอ่ายืนได้ยืนนั่งไม่ได้ก็ยืนลูกเออ นั่งไม่ได้ยืนไม่เป็นไร
ไปโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เลย
โอ้รถล้มเมื่อวานโอ้ยไปหาหมอเลยลูกเอ้ย ยังอย่างที่หลัง ที่ถามเลย อ่าเงยหน้าเลยลูกเงยหน้าเลยโอ้ อ่าสวัสดีด้วยจ้าสวัสดีทุกคนนะ อ่านี่พูดไทยได้ไหม พูดไทยได้ไหมไม่ไม่เป็นไรจ้าไม่เป็นไรอ่า นี่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะฮะกะเหรี่ยงแล้วก็พม่านะครับโอ้สาธุฮะ
แม่ยกยกไปแม่ไปยกแม่ก็ต้องยก แม่แตะไว้แม่แม่ จับไว้แม่แม่จับของไว้ พวงมาลัยหนูครับอย่าลืมสวดมนต์ทุกวันนะ
โอ้คนท้องอ้าวมีคนท้อง
ท้องหนึ่งครับผม อ่านั่นได้มีท้องหนึ่งคนนะครับ ท่าน
อ่ายกเลยครับเงยหน้าขึ้นเลยครับพี่ ตอนนี้นะครับเดินผ่านแยก เอ็ม เอส ทอมินอลแล้วนะฮะผ่านปั๊มน้ำมันสากรนะครับอยู่บริเวณปั๊มน้ำมันสากร นะครับอ่ายกสองมือเลยครับพี่
ยกเลยพี่ยกเลยนะครับ
อ่ายกเลย ยกเลยจ้ายกเลย
อะไรของแขนแล้วยกน้ำนะครับ
อ่า สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะ ถ่ายได้เลยแล้วรีบวางโทรศัพท์เด้อ อ้าว
วาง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 
วางโทรศัพท์ก่อน
เอามาดอนไม่ปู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 
ปูผ้าไม่ปู
โยโยโยนี่โยโย โยก็โยโย อ่ะโยโยก็โยโย เอามาโยโยโย
แต่เจ้าภาษาสปอง
เอาหมวกออกเอาหมวกออก
เออภาษาอะไรไม่รู้พูดไปก่อนแล้วว่ะ
เออ
เอาหมวกออกด้วย
เออ
เอาหมวกออกด้วยหมวกออกด้วย
ตะป๋อง
บอกเขาหมวกหมวกก็ออก
ตะป๋องบอกว่าภาษาอะไรก็ไม่รู้ว่างั้นพูดไปก่อนบอกพูดผิดพูดถูกก็ช่างบอกแล้วตะป๋อง
แมน
โอ้ข้างหน้านี่คนนั่งรอตลอดเส้นทางนะครับ
เออมีบอดี้บังหลงตาบอดี้บังหลงตา
ซูมมาลูกซูมมาลูก
เอานี่ยกของครับยกของยกเอาน้ำอยู่ในมือครับแม่ครับผมสาธุครับสาธุ
เออ เออนั่นแหละเงยหน้ารับพรเลยนะ
นี่ถ่ายได้ว่างนะครับโทรศัพท์ถ่ายได้ว่างครับ
อีกประมาณ หกสิบเมตรนะฮะจะถึงด้านหน้าทางเข้าโรงพยาบาลนครแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ
นะ ครับผม แม่ย่อย่อวางมือถือวางมือถือมือถือวางเอายกขึ้นมายกมายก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  สาธุครับสาธุครับสาธุครับขอต้องก้มหน้าครับพอหลวงตาเลยครับยกของขึ้นมาครับผมยกของขึ้นมา
หลายภาษาครับ
เงยหน้าให้พอหลวงตาครับ
เนี่ยเป็นเจ้าที่จากโรงพยาบาลนะครับ
เหนือมีพวกกะเหรี่ยงพม่า
นครแม่สอดนะครับ
ครับ
ครับน้องยื่นมาที่ลูก อันนี้ยื่นมาที่นี่ สาธุครับยกได้กันเนี่ย ยกได้นะ ยกขึ้นมายกขึ้นมา สาธุครับสาธุสาธุ ครับเงยหน้าพอหลวงตาเลยครับพอหลวงตาเออนั่งตรงๆเปิดหมวกครับเปิดหมวกเอาหมวกออกครับ
ยกไว้ก่อนนะครับ
โทรศัพท์ต้องรีบวางนะถือโทรศัพท์ท่านไม่ไม่เคาะให้นะ
หมดแล้วหลวงตาครับ
ถ้าถือโทรศัพท์ท่านไม่เคาะให้นะต้องวางโทรศัพท์ก่อน
ของ
มานี่ มานี่ดึงเร็ว ถอดรองเท้าถอดรองเท้าลูกถอดรองเท้า
เออถอดรองเท้าพนมมือเลยลูกพนมมือคอยเลยพนมมือ
ตรง
เออยืดตัวตรงนะ
ผมต้องก้มหน้าครับผมต้องก้มหน้าพอหลวงตาครับ
เป็นภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะ ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยนะถอดหมวกด้วยครับถอดหมวก
ยกของครับหลวงตาครับ
อ่า
ยกของ
ถ่ายแล้วถอยเลยนะครับท่านเดินไวถ่ายแล้วถอยเลยอย่ายืนขวางท่านครับอ้าวนั่นแหละครับ นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ ของโรงพยาบาลนครแม่สอดนะ
ยกของลูกยกของยกของเร็ว
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับทุกท่านนะฮะ โรงพยาบาลนครแม่สอดอินเตอร์เนชั่นแนลนะฮะ
ครับผมสาธุครับก็รีบทายและรีบวางแล้วก่อน
นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับเดี๋ยวไป capture ในเพจทั่วไทยนิวนะ โอเคนะเพจนะไม่ใช่เฟซบุ๊ก
ครับ
อ่าคนติดตามสี่แสนกว่าไป capture เลยนะ
ผมต้องก้มหน้าครับพ่อยกของหน้ากันสองคนแหละ
ยกเลยค่ะยกเลยเอาถอดหมวกด้วยเอาหมวกออกด้วยท่านไหนเคาะหัว
ยกยกครับยกถวายหลวงตาครับยกถวายหลวงตาหลวงตา
เอาหมวกออกด้วยลูกเอาหมวกออกเอ
ครับ
อหมวกออก
ครับสาธุ
อ่ายกเลยยกน้ำเลยลูกยกน้ำเลย ยกน้ำเลยอ่าสาธุนะครับ ท่านเดินผ่านทางเข้านะครับโรงพยาบาลนครแม่สอดแล้วนะฮะตอนนี้นะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะด้านหลังของในที่หลวงตาท่านเดินไปแล้วก็จะมีเจ้าที่พยาบาลนะครับจากโรงพยาบาลในจังหวัดนครพนมนะฮะ มาช่วยนะครับการคัดแยกสิ่งของแล้วก็เดินแจกนะฮะร่วมกับจิตอาสานี่น้องป๊อป เดินกี่กิโลวันนี้จะเดินกี่กิโล
ยังไม่รู้
น้องป๊อปนี่มาทำโรงทานนี่ห้าครั้งแล้วนะติดตามมานะครับอ่านี่มาช่วยพี่ๆพยาบาลนะครับอันนี้ก็คุณพี่ชื่ออะไรนะ
ใจค่ะ
พี่สุขใจนะฮะเป็นแฟนพี่ต้นต้นข้าวต้นบุญเออแล้วก็น้องมดนะฮะนี่ช่วยกันนะครับเดี๋ยวน้ำมีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยมารับครับพ่อครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ นะฮะก็ภาพบรรยากาศนะครับด้านหลังนะฮะก็จะมีเจ้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับช่วยกันยกน้ำนะครับใส่รถ นะครับ เพื่อเอาไป แจกนะครับตามสถานที่ต่างๆโอ้โหนี่ขยันจริงๆเลย
<laughs> ดีค่ะ
นะฮะนี่แน่นอนนะฮะครอบครัวสายบุญนะฮะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะที่หน่วยกู้ภัยนะครับ พิทักษ์การจุดแม่สอดนะครับก็จะเดินตามเพื่อยกน้ำนะครับ ใส่รถนะฮะไปมอบให้ตามจุดต่างๆยังต้องรอบ่ายโมงไปแล้วฮะ นี่ครับภาพแบบนี้หลายคนก็ไม่เคยเห็นนะฮะเอาช่วยกันยกด้วยครับช่วยกันยกด้วยนะฮะ
ช่วยกันยกก็ได้
ช่วยกันยกเลยครับช่วยช่วยช่วยจิตอาสาช่วยกู้ภัยยกกันนะอ่า นะครับนี่ หัวหน้าโต้งครับกินข้าวยังครับหัวหน้าโต้ง ยังนะโอ้โหสาธุฮะ นะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะฮะสดๆนะครับเช้าวันนี้นะฮะ ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคงต้องหยุด เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ไปเลยลูกพี่
นึกว่าพี่เดินตามผมก็
อ่าเยี่ยมเลย
จะไป จะไปรับนู่น
หลวงปู่บอกว่าไง
บอกว่าเดี๋ยวยังกำหนดไม่ได้เดี๋ยวรอทั้งง่วงแล้วเดี๋ยวพักนอน
อ่าอ่า
เราก็ไม่ต้องไปนั่นถ้า
อืม
ถ้าพูดแบบ
ยังเดินยังยังไม่ง่วง
ถ้ายังเดินยังไม่ง่วง
ครับนี่ฮะ ดูนะครับบรรยากาศนะฮะ นั่ง นะภาพบรรยากาศนั่งรอตลอดแถวนะพี่นัทนะ ยาวเลยนะเมื่อวานเขานั่งรอแปดเก้ากิโลนะ เนี่ยดูเด็กภาพโอ้โหนั่งกันนะฮะริมถนนตลอดเส้นทางนะครับ มีเจ้าที่ตำรวจนะครับคอยอำนวยการจราจรนะครับ อ่ะคงปิดไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่คือทั่วไทยนิวนะครับนี่ฮะพี่นันขับรถให้นะฮะตำนานผู้เฒ่าเฝ้าจีวรนะครับอ่านี่ฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปเก็บของกันนะ ยังที่พักนะครับโรงเรียน เมื่อคืนนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะฮะสวัสดีทุกท่านครับ